ครูมาหามีอะไรเหรอจ๊ะ
จะพูดยังไงดี มีแม่ที่ลูกเขาเรียนอยู่กับน้องนนท์เขามาร้องเรียน เขาอยากให้น้องนนท์ย้ายออกจากโรงเรียน ไม่อย่างนั้นเขาจะเอาลูกออกหมดเลยอะ
เอ้าแต่ลูกฉันไม่เป็นอะไรนี่จ๊ะครู
พูดกับเขาแล้วแต่เขาไม่ยอมกัน เขาบอกว่ากลัว อธิบายยังไงก็ไม่ฟัง ครูลำบากใจเหมือนกัน เอาเป็นว่าให้น้องนนท์หยุดเรียนก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวครูไปก่อนนะ
นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นจริง ซึ่งเกิดขึ้นกับครอบครัวผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ทุกราย ด้วยทัศนคติของสังคมที่ยังไม่ยอมรับผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี และโรคเอดส์ให้มีส่วนร่วมกับสังคมได้เหมือนคนปกติ เช่นการเรียนหนังสือ และโอกาสการทำงานในสังคมที่ดี ซึ่งเป็นปัจจัยขั้นพื้นฐานที่ประชาชนทุกกลุ่มย่อมที่จะได้รับอย่างเท่าเทียมกัน แต่การขีดกรอบด้วยคำว่าอคติ หรือการตีตรา ทำให้ครอบครัวผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี รวมถึงคนที่ไม่ติดเชื้อ ต้องรับแรงกดดันเหล่านี้อย่างไม่มีเงื่อนไข
พอไปสมัครเรียน พอไปสมัครเรียนเนี่ย เหมือนกับว่าบางบางทีเขาก็ จะรับจะรับเหมือนกับว่ารับแต่แต่พอเด็กจะไปโรงเรียนเนี่ยอย่างกรณีที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆเนี่ยพอเด็กไปโรงเรียนปุ๊บเนี่ยได้วันเดียวก็จะมีผู้ปกครองเนี่ย มาบอกว่าถ้าเอาเด็กคนนี้มาเรียนเนี่ยผู้ปกครองคนอื่นเนี่ยก็จะเอาเด็กคนนี้เนี่ย เอาเด็กเอาเด็ก ที่เป็นเป็นลูกเขาเนี่ยไปเรียนที่อื่น
ทุกสภาพปัญหาที่กลุ่มผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี และกลุ่มผู้ป่วยโรคเอดส์ต้องเผชิญ ได้ถ่ายทอดเรื่องราวเป็นหนังสั้น อยู่ด้วยกัน ยี่สิบเก้า เรื่อง ยี่สิบเก้า จังหวัด ของเครือข่ายผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เอดส์แห่งประเทศไทย โดยทำหนังสั้นทั้ง ยี่สิบเก้า เรื่อง จะมีต้นเรื่องจริงจากเด็กและเยาวชนผู้ติดเชื้อ เช่น เรื่องช่วยฉันด้วย หนังสั้นสะท้อนชีวิตคนเป็นแม่ที่ติดเชื้อ พยายามหาทุกวิถีทางเพื่อให้ลูกได้เรียนหนังสือท่ามกลางอคติของสังคมที่ไม่ยอมรับให้เด็กได้เรียนหนังสือ
ต้องยอมรับในตอนแรกเหมือนกันก็คือรู้สึกว่าตัวเองก็มีความกลัวตอนแรกที่จะเข้ามาร่วมงานกับอย่างเงี้ยก็ คิดต่างๆนานาเหมือนกันแต่พอได้มาคลุกคลีหรือว่าร่วมใช้ชีวิตดูแล้วเนี่ยแบบว่ารู้สึกว่าเขามีมีมุมที่ ปกติกว่าเราอีกด้วยซ้ำครับเขาแข็งแรงเขาสามารถทำทุกอย่างได้มีมุมมองในแง่บวกมากกว่าเราด้วยซ้ำอะไรผมรู้สึกว่าพอเราได้เข้ามาทำงานกับเขาเงี้ยเราได้เห็นแง่มุมอะไร การใช้ชีวิตของเขาที่รู้สึกว่ามันไม่ไม่ได้ต่างกับเราเลยมีบางทีปกติกว่าเรา อ่า ได้ได้เข้าถึงอ่าตรงตรงอ่า เชื้อโรคเชื้อเชื้อต่างๆเนี่ยว่ามันมันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเลย
การใช้หนังสั้นเป็นสื่ออีกหนึ่งช่องทางสะท้อนความรู้สึกของกลุ่มผู้ติดเชื้อให้สังคมได้รับรู้ถึงอีกแง่มุม เพื่อสร้างความเข้าใจ ลดการตีตราและการแบ่งแยกของผู้ติดเชื้อ โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนที่ติดเชื้อตั้งแต่แรกเกิด เพื่อให้สังคมเปิดใจอ้าแขนรับกลุ่มผู้ติดเชื้อ ได้มีโอกาสทำงานและเรียนหนังสือตามสิทธิขั้นพื้นฐาน ซึ่งในกระบวนการผลิตหนังสั้นทั้ง ยี่สิบเก้า เรื่องนี้ มีผู้ติดเชื้อจะร่วมสร้างสรรค์ผลงานกับคนปกติ เพื่อพิสูจน์ว่าการติดเชื้อไม่ได้ติดกันง่ายๆและผู้ติดเชื้อก็มีความฝัน ความเชื่อ และศักยภาพเหมือนคนทั่วไป
เรามีเด็กและเยาวชนที่มีเชื้อแล้วก็เข้าถึงการรักษาแล้วเนี่ยเกือบ สามหมื่น คน และอาจจะ สามหมื่น กว่าด้วยซ้ำไป น้องเหล่านี้ก็เติบโตเป็นวัยรุ่น เติบโต เป็นเยาวชนนะครับ แล้วก็หลายคนนี้ก็มีความหวังความฝันในวันข้างหน้า แต่สิ่งที่เขายังไม่ไปก็คือว่ามันยังมีอุปสรรค เรื่องการมีเชื้อของเขาตั้งแต่เมื่อแรกเกิด หนังเนี่ยจึงเป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะไปสู่กระบวนการในการพูดคุย แล้วก็ทำความเข้าใจร่วมกันในระดับชุมชน แล้วก็วงกว้างด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ปัจจุบันสถานการณ์ผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี และโรคเอดส์ในประเทศไทยมีมากกว่า หนึ่งล้านคน โดยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พบผู้ป่วยโรคเอดส์สะสม สามแสนเจ็ดหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบ คน เสียชีวิตไปแล้ว เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ราย ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือ สปสช ได้จัดสรรงบประมาณ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท เพื่อรองรับผู้ติดเชื้อได้รับยาต้านไวรัสเพิ่มอีก หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย คน และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะจัดสรรงบประมาณเพิ่มเป็น สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาท เพื่อขยายสิทธิผู้ติดเชื้อได้รับยาต้านไวรัสมากขึ้นด้วย แต่อย่างไรก็ตาม การรักษาด้วยตัวยาเป็นการรักษาทางร่างกาย แต่ผู้ติดเชื้อทุกรายต้องการโอกาสและการยอมรับจากสังคม ซึ่งเป็นการรักษาเยียวยาทางด้านจิตใจควบคู่ไปด้วย พรทิพย์ม่วงใหญ่ Voice TV รายงาน